อัปเดตขั้นตอนการสมัครการบินไทยรอบล่าสุดปี สองพันยี่สิบสาม เป็นอย่างไรนั้นมาฟังเลยนะคะครูฝ้ายเองค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ อย่าลืมกด subscribe ให้ครูฝ้ายกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้ด้วยนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ก็คือการที่เราต้องสมัครออนไลน์ก่อนเนาะเขาก็จะให้เราเนี่ยอัดคลิปออนไลน์ ซึ่งเขาไม่ให้เราใช้แอปใดๆ ก็ใช้มือถือเนี่ยแหละอัดคลิปนะคะ แล้วก็พูดอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับการแนะนำตัวเองเนาะทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษ ไม่เกิน ห้าสิบ วินาทีเขาให้เราอัด สามสิบถึงห้าสิบ วินาที ทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษอัดคลิปไปจะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเนาะหลังจากนั้นเนาะเมื่อผ่านออนไลน์เสร็จแล้วปั๊บนะก็จะมีการให้เราไปรอบต่อไปก็คือว่ารอบ pre screen ก็คือไปชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูง ซึ่งที่รักจ๋าที่เนี่ยเคร่งเรื่องของ บี เอ็ม ไอ มากเลยนะ น้องๆอาจจะมีปัญหาเรื่องของความผอมนะคะ ฉะนั้นก็ trick นะ กินน้ำไปเยอะๆลูก กินน้ำไป สาม ลิตร อย่าฉี่นะ พอฉี่ออกมาหายไปแล้ว หนึ่ง โลนะจ๊ะ ตรงนี้ บี เอ็ม ไอ strict มาก แล้วก็มีการถามคำถามแบบพูดคุยเล็กน้อย เพื่อแบบจะดูแบบมนุษยสัมพันธ์นิดนึง แบบดูว่าเวลาพูดเป็นอย่างไรบ้าง เช่น วันนี้มายังไงหรอ กินข้าวมาหรือยัง อะไรอย่างเงี้ยแบบง่ายๆ ภาษาไทยเลยลูกนะคะ สิ่งสำคัญเลยก็คือว่าครูว่าเนี่ยน้องจะต้องแบบแต่งตัวให้สวยอ่ะ แล้วก็แบบยิ้มให้สวย เพราะว่ามันก็คือการสกรีนเนาะว่าเอาหรือไม่เอาอ่ะไปรอบต่อไป ซึ่งมันคือรอบ final เฮ้ย ตกใจเนาะเร็วมาก มา pre-screen ปั๊บ มา final ทันทีนะคะ ซึ่ง final เนี่ยก็จะเป็นการสัมภาษณ์กับกรรมการ สี่ถึงห้า ท่านนะคะ ต่อเราคนเดียวเลยจ้ะที่รักจ๋าพอไปถึงแล้วปั๊บเขาให้เรานั่ง แล้วก็พูดคุยกัน ที่เนี้ยสัมภาษณ์ใช้เวลาสัมภาษณ์นานเหมือนกันนะ ก็ประมาณ สิบห้า นาที เพราะว่าเขาจับเวลาเลยลูก แต่ว่าบางคนลูกศิษย์ครูโดนไปจนถึงครึ่งชั่วโมงนะสงสัยชอบคุยเยอะหรือแบบอาจจะแบบถูกใจคนนี้อะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นเนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นการคุยภาษาไทยล้วน แต่ว่าการบินไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะเน้นในเรื่องของ situation นะคะว่าการแก้ปัญหาเพราะว่าเขาจะวัดเราว่าเราเป็นคนมีเซนส์เราเป็นคนมีกึ๋นในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้ามากน้อยแค่ไหน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในงานด้านเกี่ยวกับสายการบิน การเป็นแอร์เนี่ยแหละนะคะ ว่าน้องจะสามารถรับมือหรือว่าดีลกับผู้โดยสารได้มากน้อยแค่ไหน เขาดูว่าน้องเป็นคนที่แบบจริงใจไหม เขาดูว่าน้องเป็นคนที่เวลาพูดแล้วมั่นใจไหม น้องดูมีมารยาทไหมอ่อนน้อมถ่อมตนไหม แล้วก็สามารถที่จะมาร่วมงานของเราทัศนคติเป็นยังไงบ้างทำงานเป็นทีมได้ดีไหมอ่ะตรงนี้เขาเช็คเลย สัมภาษณ์ตรงนี้นะคะ ซึ่งก็จะมีกรรมการที่แบบเป็นคนถาม บางบางท่านไม่ได้ถามแต่นั่งจดจดยิกเลยจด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 อย่างเดียวเลยนะคะ ฉะนั้นก็แนะนำว่าเวลาสัมภาษณ์กับกรรมการรอบนี้นะ ก็แนะนำว่าให้น้องอ่ะมองทั้งคนที่ถามและคนที่ไม่ได้ถามทุกท่านเลยนะคะ มองหมดทุกคน เพราะว่าทุกคนก็คือหนึ่งใน กรรมการของเรานั่นเองนะคะ หลังจากที่กรรมการสัมภาษณ์แล้วนะคะ ก็จะมีอีกหนึ่ง process ก็คือว่ากรรมการจะให้เราจับการ์ดชดึงแล้วก็อ่าน passage เป็นภาษาอังกฤษจ้า เมื่ออ่านเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องสรุปให้กรรมการฟังเป็นภาษาอังกฤษด้วย ดังนั้นตรงนี้อย่าแบบคิดว่า เฮ้ย การบินไทยสัมภาษณ์ภาษาไทยอ่ะชิลจังเลย จริง ๆ แล้วภาษาอังกฤษก็ต้อง strong เช่นกันนะคะ เพราะว่าถ้าใครที่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ เนี่ยแหละค่ะ จะตกม้าตายตรงนี้ เพราะว่าคำศัพท์ที่ให้อ่าน passage นั้นค่อนข้างยากเลยทีเดียว แล้วก็จะต้องสรุปให้ฟังเป็นภาษาอังกฤษด้วย ดังนั้นถ้าเกิดใครที่แบบพูดแล้วไม่ flow อะตรงเนี้ยเขาก็จะมองว่าอ่ะภาษาอังกฤษเนี่ยแหลกแล้วนะ ประมาณนั้นอ่ะทีนี้ก็รอระยะเวลาประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเขาก็จะประกาศผลเลยว่าใครได้ใครไม่ได้แล้วนะ ตุ้มตุ้มต่อมต่อมตื่นเต้นนิดนึงนะคะ เมื่อได้แล้วปั๊บเนี่ยเขาก็จะเรียกเรามาว่ายน้ำซึ่งการว่ายน้ำเนี่ยเขาให้ว่ายน้ำ ยี่สิบห้า เมตร ต่อเนื่อง non stop นะคะท่าฟรีสไตล์ใช่ไหมแล้วก็ว่ายน้ำไป เมื่อว่ายน้ำเสร็จแล้วปั๊บก็จะเป็นการตรวจสุขภาพ ซึ่งที่เนี่ยเขาจะเน้นคนสุขภาพดีมาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่าใครก็ตามที่มีเรื่องของกระดูกสันหลังคด หรือว่าเป็นเกี่ยวกับโรคเลือดเนี่ยก็ค่อนข้างซีเรียส ดังนั้นนี่ก็คือการเตรียมพร้อมมาไว้ก่อนว่า ถ้าใครอยากอยู่การบินไทยนะคะ หนึ่ง. ภาษาต้องได้ สอง. ทัศนคติต้องดี สาม. ความอ่อนน้อมถ่อมตนต้องมานะคะ แล้วก็ สี่ จะต้องไหว้สวย เพราะเขาเน้นมากๆ การ train ของการบินไทยวันแรกนี้คือให้ยืนไหว้อย่างเดียวเลยนะคะ ฉะนั้นเขาเน้นมากเรื่องของการไหว้ เพราะว่าเราคือวัฒนธรรมไทยที่ต้องไหว้ให้สวย ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ แล้วก็มาใส่ชุดการบินไทยห่มสไบกันนะคะ